สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมอ้ำ เอฟ เอ็กซ์ ครับ ก็มีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายๆ คนนะครับ เจอผมแล้วก็ถามว่า เอ๊ะ ในตลาด cryptocurrency หรือว่าตลาด Bitcoin เนี่ยมันมันใกล้วายหรือยังนะครับ แล้วก็ช้าเกินไปหรือเปล่าที่จะเข้าไปนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาชวนคุยเพื่อให้เห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เพื่อนๆ ก็ลองไปตัดสินใจดูนะครับว่าควรจะเข้ามาในตลาดนี้ไหมหรือว่าเข้ามาซื้อ Bitcoin อีกหรือเปล่านะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าเว็บไซต์นะครับ ซึ่งเว็บไซต์นี้จะทำการเปรียบเทียบปริมาณเงินของตลาดต่างๆบนโลกใบนี้เอาไว้นะครับ เลื่อนลงมาอันแรกที่เราจะเจอเลยที่เป็นกล่องสีน้ำเงินกล่องนี้นะครับ กล่องเล็กๆหน่อย อันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นมูลค่าของตลาดแลกเงินทั้งหมดบนโลกนะครับ ถัดมาเป็นตลาด cryptocurrency นะครับ ซึ่งกล่องเนี้ยจะเป็น Bitcoin นะครับ กล่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนี้นะครับ แล้วก็กล่องสีน้ำเงินเนี้ยจะเป็นพวกเอาคอยต่างๆ ก็คือเป็นเหรียญอื่นๆที่ไม่ใช่ Bitcoin นะครับ จะเห็นว่าปริมาณมันก็จะใหญ่กว่าตลาดเงินนะครับ ต่อมาเป็นงบประมาณทางการทหารนะครับ จะเห็นว่าเป็นกล่องต่อแถวกันหนึ่งแถวนี้นะครับ ถัดมาอันนี้เป็นงบประมาณขาดดุลของสหรัฐนะครับ ก็จะเป็นกล่องต่อกันสองแถวนะครับ ถ้าเทียบกับปริมาณ Bitcoin ก็จะเห็นว่ามันมันเยอะกว่ากันมากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆค่อยๆไล่ลงไปดูนะครับว่าปริมาณเงินของตลาดต่างๆเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับ Bitcoin แล้วเนี่ยมันมันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับเลื่อนลงมาอีกครับ อันนี้เป็นปริมาณเงินกระดาษหรือว่าเงิน fiat นะครับที่หมุนเวียนอยู่ในระบบของโลกเรานะครับ ก็จะเห็นว่าของสหรัฐของยุโรปก็จะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นประเทศอื่นๆรวมกันนะครับ อันนี้ของจีนและญี่ปุ่นนะครับ ถัดมาก็เป็น balance sheet ของเฟดนะครับ ส่วนกล่องที่ดูสวยงามเรียงกันสี่แถวอันนี้นะครับ จะเป็นปริมาณเงินความมั่งคั่งของ billionaire ต่างๆนะครับ ก็จะสังเกตได้จากขวามือนี้นะครับ ก็เป็นเรียกว่าผู้ที่มีความมั่งคั่งอันดับต้นๆของโลกนะครับ ถ้าหากเงินเหล่านี้ถามว่า billionaire ต่างๆ เหล่านี้มันเป็นไปได้ไหมที่ billionaire เนี่ยอาจจะมีการแบ่งเงินบางส่วนเพื่อไปถือครอง cryptocurrency หรือ Bitcoin ผมตั้งคำถามไว้ก่อนนะครับ ถัดมาอันนี้คือตลาดทองคำครับ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องเคยได้ยินอยู่แล้วว่าตัว Bitcoin เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น digital gold หรือแม้แต่ดรนิเวศเองนะครับที่ได้ชื่อว่าเป็นวอร์เรน บัฟเฟตต์เมืองไทยนะครับก็ยังใช้คำเรียก Bitcoin ว่า digital gold นะครับหรือว่าเป็น virtual gold นะครับเพื่อนๆก็ลองดูว่าตลาดทองคำเนี่ยสามแถวบนเนี้ยจะเป็นตลาดทองคำแท่งนะครับ แล้วก็อีกสองแถวครึ่งล่างเนี่ยจะเป็นตลาดจิวเวลรี่นะครับหรือว่าเป็นทองรูปพรรณนั่นเองนะครับ มันมีความเป็นไปได้ไหมที่คนที่ถือครองทองคำจริงๆ ไม่ใช่ทองคำกระดาษนะครับ ทองคำจริงๆเนี่ยอาจจะแบ่งเงินบางส่วนไปถือครอง cryptocurrency หรือ Bitcoin ถัดมานะครับ อันนี้คือบริษัทชั้นนำของโลกนะครับ ก็จะเห็นว่า Microsoft Apple Amazon Alphabet และ Facebook นะครับ ก็จะมีปริมาณเงินสดเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็ที่เห็นอื่นๆ ที่เห็นเป็นแถวยาวๆอันนี้นะครับ ก็จะเป็นปริมาณเงินของบริษัทชั้นนำอื่นๆบนโลกนะครับ อย่างตอนนี้นะครับเพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะได้ยินข่าวอยู่แล้วว่า Tesla เองที่เป็นบริษัทชั้นนำของโลก ก็ได้แบ่งเงินสดบางส่วน เพื่อไปถือครอง Bitcoin เป็นกองทุนสำรองของบริษัทถูกไหมครับ แล้วก็ไม่แน่ว่าในอนาคตมีความเป็นไปได้ไหม ที่บริษัทอื่นๆ อาจจะแบ่งเงินสดบางส่วนไปถือครอง Bitcoin หรือ Cryptocurrency เหมือนกันนะครับ ต่อมาเป็นตลาดหุ้นนะครับ ก็จะเห็นว่าจำนวนกล่องเนี่ยเยอะมากมายเหลือคณานับนะครับ แต่ว่าถ้านี้ว่าเยอะแล้ว เดี๋ยวดูถัดไปอีกครับ อันนี้เป็น money supply นะครับ หรือว่าเป็นปริมาณเงิน เอ็ม วัน เอ็ม ทู ของโลกเรานะครับ ก็จะดูว่าปริมาณเงินก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือเงินฝากในบัญชีในธนาคารของประชาชนบนโลกนะครับ อันนี้เป็นหนี้สินนะครับ หนี้สินก็อย่างที่เห็นครับ ก็จะค่อนข้างเยอะทีเดียว ต่อมานี้ครับ เป็นปริมาณเงินของตลาดอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ย จริงๆผมก็ลงทุนซื้อคอนโดให้เช่าหรือว่าซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เหมือนกัน แล้วก็ช่วงหลังเนี่ย ผมก็แบ่งเงินบางส่วนนะครับ มาถือครอง cryptocurrency นะครับ ช่วงแรกก็ถือครอง Bitcoin แต่ว่าตอนนี้ก็ขอถือตัวเหรียญโทเค็นของ ZIPMEX ไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตก็น่าจะกลับมาถือครอง Bitcoin แน่นอนนะครับ ทีนี้กลับมาที่ตลาดอสังหาริมทรัพย์นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าปริมาณของเงินเนี่ยมันมันค่อนข้างเยอะเยอะมากเลยนะครับ ดูดูเอานะครับ ถ้าหากทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยในในตลาดต่างๆที่เพื่อนๆดูไล่ลงมาเนี่ยแบ่งเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปในตลาด Bitcoin เข้าไปถือครอง Bitcoin หรือเข้าไปในตลาด cryptocurrency คิดว่าตลาดของ cryptocurrency เนี่ยมันมีโอกาสเติบโต หรือไม่มีโอกาสเติบโต มันเป็นความเสี่ยงหรือไม่เป็นโอกาส อันนี้เพื่อนๆก็ต้องลองชั่งใจดูนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็น global wealth นะครับ หรือว่าเป็นเงินทุนสำรองของโลกใบนี้นะครับ ของรัฐบาลต่างๆบนโลก ก็จะเห็นว่าปริมาณเงินเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เยอะเลยทีเดียว อันสุดท้ายนะครับ derivative ก็พวกสัญญากระดาษต่างๆนะครับ option future ต่างๆนะครับ จะเห็นว่ามันเยอะ เยอะที่สุด เยอะมาก มากเกินไปนะ <laughs> เรียกได้ว่ามัน มันทำให้เกิดการบิดเบือนของเอิ่มตลาดหุ้นหรือว่าตลาดเงินต่างๆนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็น่าจะพอเห็นภาพกันคร่าวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองย่อส่วนนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพ <laughs> ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะเลื่อนขึ้นไป อันนี้คือ ตลาด cryptocurrency หรือว่า Bitcoin นะครับ แล้วเมื่อเปรียบเทียบกับปริมาณเงินในตลาดอื่นๆนะครับ เพื่อนๆดูเอานะครับ ผมก็จะไม่ฟันธงนะครับว่าราคาของ Bitcoin หรือว่าตลาดของ cryptocurrency เนี่ยมันจะเติบโตไปได้ไกล หรือว่าไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ หรืออาจจะไม่ไปเลยก็ได้ครับ เพียงแต่วันนี้ผมก็เอาข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ แล้วก็ที่เหลือเพื่อนๆก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับว่ามันยังมีโอกาสอยู่ไหมในราคาของ Bitcoin หรือในตลาด cryptocurrency นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆฟังคลิปนี้จบแล้วคิดว่าราคา Bitcoin หรือว่าตลาด cryptocurrency จะไปได้ไกลแค่ไหน ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบนะครับ และหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ และถ้าหากชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ และจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆที่ผมจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Can't do it like that. Can't do it like that, baby.